ตีตีออบตั้งหน้าอีอย่างเดียวมั้งเหรอ
ได้หมดครับครับ
แต่เว้นตรงนี้ไปต่อ
อ่าแม่น
อีรอนแนวระนาบไม่ได้เหรอ
ข้างมาได้ครับข้างต่อล้วนๆ
ฮะ ข้างต่อล้วนๆ
ตีไปอ่ะ แนวเนี่ยได้หมดครับ
สี่สิบห้าตั้งหน้านี่เนาะ โอ้ โอ้
ไม้แรกครับ อ่อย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 เยอะอ่อยเยอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ Go Fishing ไปตกปลานะครับพาเพื่อนๆมาตามหาปลา ที่นี่เรียกว่าปลาหวานนะครับ รู้จักกันในชื่อที่เรารู้จักก็คือปลาเนื้ออ่อนนะครับที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่เป็นแม่น้ำปิงนะครับเพื่อนๆตามล่าปลาเนื้ออ่อนกัน นะครับเหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ อ่ากระดี่เหล็กนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงตีกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
โต๊ะนั่งดู ไม่อยาก ไม่นั่งทางฝั่งกับตีตี
โอ้โหกระสูบใหญ่ครับเพื่อนๆ
ยาวก็มา ต่อก็ตะเลียงก็มา
ที่เปิดมีวะ
เดี๋ยวนะจิ้ง คีบ โอ้โห โอเคเรียบร้อย โอ้โห
ใหญ่นะครับ นี่ครับสองตัวแล้วครับวันนี้
ไหน อ๋อนะจิ้งก็ได้กระสูบนะครับ สองแล้ว
โอเคเอา
เยี่ยมครับผมตีก็ดีนะเพื่อนๆนะ
คีฟอกหัวแตกนะครับคีฟอกหัวแตก ฮะ มันหัวปลามากินนะกะ
แล้วเนี่ยสายผมไม่น่านายกนี่นะ
เฮ้ยไปยังยังเลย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 เกี่ยวกัน เดี๋ยวไปล้างไม่เหมือนกัน
เออยังมาไกลด้วยครับ
แค่หัวโต๊ะอย่างมันครบตุ๊บไปเลยนะ
อืม โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 วัดลองวัด ต้องทิ้งน้ำวัดเลย เอาให้มันเร็ว
ครบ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 แล้วครบแล้ว
น้ำวัดมันจะดูดูให้
นี่นะ เสียทรงเลย โดนแล้วครับนคมโดนแล้ว ดูหน้าตานะครับปลาหวาน เดี๋ยวลองใช้ Fishing Easy กำ ดูนะครับ ดูนะครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่
โอ้ยปลาหวาน
ใหญ่ใหญ่
โอ้ สุดยอดโอ้โห
รถพอดีครับ โอ้โห
ปลาหวานครับผม
เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
หรือว่าปลาเนื้ออ่อนนั่นเองนะครับ อืมปลาเนื้ออ่อน โอ้ ลุยกันต่อครับผม โดนโดนแล้ว โดน โดนครับ
เอาเอาไปทำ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 เอากดไว้กดไว้กดไว้ให้มันเลยแล้วได้แล้ว เดี๋ยวกดให้กดให้ กดให้กดให้
มาแล้ว
นี่นะติ้วขึ้นเลย
มานะครับเพื่อนๆ
ติ้วติ้วขึ้นเลยติ้วขึ้นเลยติ้วขึ้นติ้วขึ้นติ้วขึ้นเลยเย้ โดนจนได้ครับ
เรียบร้อยครับผม
กล้องกล้องกล้องไหนเดี๋ยวกล้อง
ก็ดี easy easy เอากล้องนายกก็ได้
กล้องไอ้บอก
โอเค แล้วต่อฝากให้มาใช้เมื่อกี้
โอ้ยใครมาปามระวังให้ดีเนอะอาจารย์เดี๋ยววงตาแล้วเนอะ
นี่ครับผมถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันหน่อย
อ่าให้ดูกันหน่อย
นี่ครับนี่ครับ
เชียร์
อ๋อ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเยอะเอาเลยเว้ย เอาแฮมแล้ว คนเลี้ยงกบ เดี๋ยวเก็บใจ ดีได้ไหมผมส้มนะเอาเอา
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับเพื่อนๆโอ้รุด
เดี๋ยวเว้ย เมื่อกี้ไอ้เพื่อนอะเยี่ยวพร้อมกันนะเยี่ยวพร้อมกันอ่ะ
โอ้ โอ้ย
ไอ้เบิร์ด เออเออเออเฮ้ยไข่ตั้งนี่เนาะ มันเยอะ โอ้โหอยู่นะ
ถ้าเราจะเหยื่อตัวน้อยกว่านี้ให้มันอม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อได้ได้ได้หรอ ให้หันไปหาโอ้ไหน ไหนลองมาโอ้พอตกปุ๊บครบเลยเนาะ เนี่ยตกหมดครบเลยอ่ะตกปุ๊บครบเลยนะโอ้โห
โอ้น่ะ กัดละ โด โดนแล้ว
โหดจริงๆ
อ๋อรุดมันละ รุด
ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้โหดมากครับปลาหวานครับ เหยื่อตกน้ำกระโดดใส่เลยครับ เออได้ตัวละได้ตัวละแต่ไซโลมได้เดียว โดนอีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
มันพวกนี้มีหมานป้อยหลวงเนี่ย
มาอีกตัวแล้วนะครับ มาอีกตัวแล้วปลาเนื้ออ่อนโอ
โอ้ได้แล้วน้องเอ๋ก็ได้เนอะ
้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
ได้ไปอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ครับ
นายคมได้อีกหนึ่งตัวครับผม
ครับผม จัดไป
เอ้ยอุ้ย
ฮันโดนจัดไฟละ
มาโดน
โอ้รู้นะ
ลุดลุดลุด
โอ้รู้ว่าเยอะพร้อมกันแล้วเนี่ย
มีเนี่ยมีเนี่ยเนี่ยอยู่ฝูงหน้านี่แหละ เฮ้ยสองครบสองเตือนละบะโดน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ไซโลเด้อ ใกล้เคียงใกล้เคียง
อุ้ยสวิงตักได้นายก
โอ้ได้ได้
โอ้โห
โอเค
อีกตัวแล้วครับผม
วันนี้ก็ประมาณสองขีดได้ครับอืม
สุดยอด ให้ เต็มปากเต็มคำ
ยอดยอดเต็มปากเต็มคำครับ
สุดยอดสุดยอด โดนอีกตัวแล้วเพื่อนๆ <laughs> นึกว่าถ่ายคลิปไว้ไม่โดนไม่ได้กด โอ้ย โอ้มันเหนียวเหนียวอย่างมาพูดอ่ะ
เนี่ยเหนียวเหนียวไอ้เนี่ยเมือกมัน
อ๋อตัวนี้ใหญ่ โดน เออหลุด โอ้ยอยู่ตรงนี้ โอ้ ครบตึกตึกตักตักอ่ะ โอ้ย มันกัดนะเพื่อนมันกัดแล้วก็มันหลุด
มันครบโดนครับ
มันครบโดนมันครบโดน
ครบโดนเล็กมันครบโดนของครบโดนของเจอนี่
ปลาเนื้ออ่อนนะเพื่อนๆหรือว่าปลาหวานนะครับที่นี่ โอ้เนี่ยจิบนะครับ
โอ้
อุ้ยโดน โดนแล้วครับ โอ้หลุดอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่อ๋อหลุด
โดยแล้วครับโดยแล้วครับ
หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
รู้ละ
โอ้
เออการโฆษณา
โอ้โดนโดน
โอ้ยยังโดนยังโดนโอ้ยตัวมันเล็กตัวมันเล็กไม่เลยความรู้สึก
โดนอยู่ <laughs> โอ้หลุดแล้ว โอเค <laughs> มีคนกองแห
เมื่อกี้จะเข้าฟังมาถึงพุทธล่ะบอยวิ่งเข้ามาให้ว่ะมาเข้าด้วยว่ะ
แหบตวง โดนโดนโดนแล้วครับเพื่อน โอ้หลุดเดี๋ยวยังยังยัง
โดนอีกแล้ว
โดนโดน โดน
นี่อยากตักเนี่ยมันเข้าเนี่ย
ซ้ำมันหลุดอยู่
โดนโดนแล้วครับ โอ้ยขอบคุณครับนายก ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงนะ
นี่เป็นแรกมันโชว์ไปน้อยครับ
โอ้โหตีโคตรไก่
คือมันยับนี่ไงคือกันหน่อยอยู่ อันนี้อัพมาจากพ่อหรอ อัพมาแข่งเขาผมมีเฮียกังเขาอ่ะผมมองนะ ผมไม่ได้อ่ะ สายสั่งเสร็จไล่ไปดวนมาเลยนะ มันมีง่ายกว่านี้เห็นไหมใกล้ใกล้
โอ๊ยโอ๊ยโดน โอ้หลุด
ครบถึงตรงนี้ตัวเลย ยืดสักแผลเลยไป
จีออก
เป็นที่
ใจนะ
มีไปที่จะมีที่
โอ้ตัวมา โอ้ ตัวมา โอ้ โอ้
หมูนี่เสียแอคชั่นหรอ
เออ
เวอร์หน่อยนะ
ตัวมาเลยว่ะ โอ้ กินเกือบทุกไม้เลยนะครับเพื่อนๆ
ครับตอนเย็นครับ
ตอนเย็นยามเย็นครับ
ตอนนี้ครับตอนเย็นครับตอนนี้ผมไม่ครับครับ ผมจะปิดนะผมปิดตรงนู้นครับ
อุ้ยกัดอีกหนึ่งทีนะครับรู้สึกใต้น้ำตึกตึกไปครับพี่ไป โอ้
นี่เป็นสีส้มเลยนะ
อ๋อ
ส้มเลยดีกว่า
สีส้ม
สีชัดกว่า
ตึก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 
นี่มันเป็น
ดูนี่พี่ อันนั้นพี่ฟังป่ะปุ่นอ่ะ โอ้แน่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  โอ้แน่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 
มันเรือมันใหญ่ให้ลำอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อน
เออผมเห็นผมเห็นก็เทเลอร์มันจอดท่าไหน
เออนั่นแหละ
เอ้ยโดนโดนโดน
โดน
โดนแล้ว โดนแล้วโอ้ยหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าบรรลุบรรลุ
โดนอยู่ป่ะ
โดนโดนครับโดน
โดนอีกแล้วครับ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยตัวมาครบข้างเรือเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย ไหนนะคมดูหน่อยนะคมดูหน่อย
ดูหน่อย
ดูนะคมครับโอ้
โดนกลางหลังครับ
มันเข้ามาโฉบนะครับก่อนโกเหยื่อขึ้นเรือ เยี่ยมเลย
โหดมากครับ
โอ้ โอเค หก ป่ามีหน้าจอดเนี่ย นายกโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ เพื่อนๆโดน มาแล้วครับหมุนติ้วๆนะ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
มาแล้วครับ มาเป็นเหยื่อเลย โอ้โห
ได้ครับหมุนมาเลยครับ
เรียบร้อยครับผม เยี่ยมครับ แจ๋ว อ้าวเพื่อนๆเป็นไงวันนี้นะครับเห็นไหมว่า ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาหวานนะครับเป็นยังไงนะครับ
สามสิบสอง
ดูดูกี่ตัวครับ
สามสิบสองตัวครับ
สามสิบสองตัว
สามสิบหก
โอ้โห ครับนี่ทีมงานมากันนะครับ นี่นะจิ้งก็มานะครับ
ยอดครับ
วันนี้มากันหลายคน
นี่ครับเจ้าของเหยื่อครับ
ของเหยื่อ
มอนสเตอร์ครับ
ซี เค Monster นะครับ
กัดดีมากครับวันนี้
ฝากไปด้วยนะครับ
กัดดีมากครับตัวนี้ครับ
ดูเหยื่อหน่อย
ซี เค Monster ครับ
ซี เค Monster นะครับ
กระจาย
กัดกระจาย
ฝากไว้ด้วย
ถ้ามาที่นี่ต้องเหยื่อที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับ สบายดีนะครับ ผลงานปลารวมวันนี้ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาราคาแพงค่อนข้างหายากนะครับ ประกอบเมนูอาหารนี่สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำเมนูกันเย็นนี้นะครับ กับเพื่อนๆนะครับ
ปลานี่ภัตตาคารนะครับ
สุดยอด
ลองลองลอง
นี่ประสบความสำเร็จสุดยอดนะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ